ไง ผมมาเอะทากามิเนะเพื่อนสนิทของเจ้าบ้าอาโอกิ หลังจากที่อาโอกิพลาดภารกิจแบบ fail fail ผมก็แกล้งมันทุกวัน แต่ก็แอบให้กำลังใจมันตลอด จนลืมไปว่าการบ้านคณิตยังไม่ทำเลยนี่หว่า เอาแล้วไง การบ้านจะส่งพรุ่งนี้แล้ว ผมที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ใช้สูตรเดิม ขอยืมสมุดการบ้านเจ้าอาโอกิไปลอก แต่ไม่คิดเลยว่าสมุดการบ้านเล่มนั้น มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ ผมนั่งทำการบ้านตอนดึกๆ พลิกหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอ แผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งสอดอยู่ตรงหน้าสุดท้าย ด้วยความอยากรู้ว่าเพื่อนเรามันทำอะไร ผมเลยหยิบกระดาษใบนั้นออกมาอ่านด้วยความสงสัย และในนั้นเขียนข้อความถึงใครบางคนว่า ขอบคุณที่ทำให้ผมหัวใจเต้นแรงเวลาเดินผ่าน ขอบคุณที่ยังยิ้มส่งกำลังใจให้ ขอบคุณที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ถึงผมจะไม่กล้าบอกตรงๆ แต่คุณคือแรงใจที่ผมไม่เคยลืม ผมเงียบไปสักพัก ใบหน้าเริ่มร้อนวูบ หูแดง หน้าร้อนชา ผมปิดกระดาษนั้นอย่างไว แล้วสบถเบาๆ เจ้าบ้าอาโอกิ เขียนอะไรน้ำเน่าขนาดนี้วะ แต่ในใจของผมน่ะ มันกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างสั่นอยู่ข้างในจริง ๆ รู้นะว่าคิดอะไร ผมเป็นเพื่อนกับอาโอกิก็เท่านั้นล่ะ ดูจบกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับ